โอเคเพื่อนลาดไปแล้ว เรียบร้อย ไปต่อไปต่อ <laughs> กำลังปีนบันได โอเคโอ้ยเกือบไปแล้วเป็นงานวะ นี่ไงเป็นงาน <laughs> ฮัลโหล นี่ไงเรา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม เออ ขึ้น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  ปึ๊บโอเคเอาล่วงลงมาอีกเอา ล่วงลงมาถึงล่างเลย โอเค ทำอะไรเนี่ย ไหนวะ โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่ อืม อืม มา นี่ไง อืม เออมา เออโอเค มาดิโล่งๆนะเพื่อน ตายนะ <laughs> โล่งๆตายนะเพื่อน
สวัสดีครับอยู่กันในเกม CallOfDutyMobile กันอีกเช่นเคยครับผมคุณผู้ชมผมมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือแบบว่ายังไงอ่ะคือเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยผมได้กดลงแรงใช่ไหมพอผมกดลงแรงเนี่ยผมก็สุ่มห้องพอสุ่มห้องเจอปุ๊บผมก็จะเจอแต่ปืนนี้ เจอแต่ปืนเนี่ยอยู่เกือบทุกแมตช์เลยคุณผู้ชมที่ผมกดไปแล้วเจอเนี่ยก็คือแบบโอ้โหนี่จะใช้กันแต่ปืนนี้ใช่ไหมจะไม่ใช้ปืนอื่นกันเลยใช่ไหมโอเคได้งั้นผมใช้บ้าง <laughs> จะให้ทำยังไงคุณผู้ชมในเมื่อเขาใช้กันเกลือนขนาดนี้ผมก็เลยแบบเอ๊ะทีแรกจะสวนกระแสก็ไม่เอาตามกระแสมาเลยแล้วกันในเมื่อมันสวนยากขนาดนี้ <laughs> ก็คือสาเหตุที่ทำให้ปืนเนี่ยปืน Man O' War เนี่ยมันกลายเป็นแบบว่าจะพูดยังไงเดียคือกลายเป็นปืนที่คนหยิบมาเล่นกันเยอะในซีซั่นนี้เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าไอ้ปืน Man O' War เนี่ยมันเป็นปืน meta ประจำซีซั่นนี้ไงคุณผู้ชมคนก็เลยหยิบมาเล่นกันเยอะมากคือเยอะจริงๆคุณผู้ชมคือแบบผมแบบกดทุกแมตช์อะเจอทุกแมตช์อะคุณผู้ชมผมบอกได้เลยว่าเจอทุกแมตช์จริงๆผมก็เลยแบบ ถ้าจะเล่นเยอะขนาดนี้แล้วก็เล่นตามแม่งเลยก็แล้วกัน <laughs> ในเมื่อสวนกระแสไม่ได้ก็ตามกระแสไปเลยก็แล้วกัน <laughs> ก็คุณผู้ชมในวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเอาปืน Man O War เนี่ยไปลง rank ให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชม gameplay ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์แล้วก็ perk สำหรับตัวปืน Man O War ว่าจะต้องใช้อะไรบ้างโอเคคุณผู้ชมไปดูกันก่อนได้เลยไป อุปกรณ์ชิ้นแรกนั่นก็คือลำกล้องปืน ผมจะใช้เป็น OWC Ranger เพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำแล้วก็เพิ่มระยะ damage และที่สำคัญคือทำให้เราควบคุมแรงดีดแนวตั้งได้ดียิ่งขึ้น พานท้ายผมจะใช้เป็น MIP Strike Stock เพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเราเล็งยิงกันตัวกระตุก และก็ยังทำให้เราสามารถควบคุมแรงดีดแนวนอนได้ดีขึ้น ในส่วนของเลเซอร์ผมจะใช้เป็น OWC Laser Tactical เพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเราเล็งยิง และที่สำคัญเลยนะที่ผมเลือกใช้ตัวนี้นั่นก็เป็นเพราะว่ามันจะทำให้ปืนเราเนี่ยสามารถยกศูนย์เล็งขึ้นมาเล็งได้ไวขึ้น ใต้ลำกล้องปืนหรือตัว grip นั่นเอง ผมจะใช้เป็น Strike for Grip เพื่อที่จะควบคุมแรงดีดแนวตั้งให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเราเล็งยิง ในส่วนของ grip หลังผมจะใช้เป็น Stipple Grip Tape เพื่อที่จะลดระยะเวลาในการเล็งยิง และก็ลดความ delay เมื่อเราวิ่งยิง มาดูกันในส่วนของ perk กันบ้างดีกว่า perk สีแดงผมจะใช้เป็น Lightweight เพื่อที่จะเพิ่มความคล่องตัว perk สีเขียวผมจะใช้เป็น Cold Blood เพื่อที่จะกัน score streak ทั้งหลายแหล่ที่ศัตรูเนี่ยจะใช้มาหาผมก็คือผมรำคาญมากๆเลยเวลาศัตรูใช้ Shock RC อะไรมาหาผมอย่างเงี้ยผมก็เลยเลือกใช้ perk ตัวนี้ตัดปัญหาไปเลย perk สีน้ำเงินผมจะใช้เป็น Hardline เพื่อที่จะเพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรูเนี่ย 25%และนี่คืออุปกรณ์แล้วก็ perk ทั้งหมดที่ผมใช้แต่งให้กับตัวปืน Man O War ครับผมมาโอเคคุณผู้ชมได้เวลาแล้วไปลุยกันใน rank เลยดีกว่าไป
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอเคตัวบนเรียบร้อย อะไรเนี่ย เฮ้ย โอเค <laughs> เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้พักบ้างก็ได้บ้างมันอยู่ฝั่งนี้ไม่อยู่ฝั่งนู้น โอเคไอ้พวกนี้มันชอบเล่นดัก ชอบเล่นดักกันนักเหรอหือ โอ้ เออมาดิมารู้นะเว้ยว่าจะทำอะไรอ่ะ อุ้ยเกือบตายเออดีมาก โอ้ยโคตรเยอะเลยเว้ยโอ้โหมันดักโอ้ย ไอตัวบน โอเคตัวบนตาย โอเค ฝั่งนู้นเพื่อนฝั่งนู้น โอ้ยหมดเวลาก่อน วางดักเลย โอเค <laughs> ไปแล้วผม โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ <laughs> ตกใจ โอเค มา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  โอเค ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว มันเนียนมันเนียน มันเนียนมันเนียน <laughs> มันเนียนว่ะ ไหน come on baby โอเค ว้าย <laughs> โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เออ มา โอ้ยฝั่งนู้นโอ้โห โอ้ โอ้โห ผมว่าแล้วทำไมฝั่งผมมันถึงเสียเปรียบก็ดูดิคนมันออกไปคนนึงอ่ะโอ้โห เรียบร้อยหนึ่งตัว สองตัว เออหลบก่อนหลบก่อน สี่ตัว
Dude, crap!
เฮ้ยยิงมันไม่ได้ โอเคตายละตายละ โอ้ยมันติดไอ้นั่นแหละเสียดายมากเลย เลยเมื่อกี้เอ้ย เอ้ยอย่าโอ้โหเปลี่ยนแม็กอยู่ เอ้ย นี่ไง มาดิ หนึ่งตัว ระวังนะเพื่อน เดี๋ยวผมบุกไปฝั่งนู้นก่อน สอง โอเค ออกมา ไม่ออกเว้ย <laughs> ไม่ยอมออกมาว่ะ เรียบร้อย โอเคเอาคืน ไหนวะ ไม่ยอมโผล่ออกมา เอ้ย โอเค <laughs> เรียบร้อย ไหน
Yeah!
<laughs> จัดไป จุ๊บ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  มาดิ ยังไง เดี๋ยวเราวางไว้เลยก็แล้วกัน ฝั่งนู้นเพื่อน หรือเปล่า <laughs> เรียบร้อยไปแล้ว เฮ้ย <laughs> เอาอะไรเนี่ย <laughs> ฝั่งนี้ โอ้ sniper sniper ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกิดฝั่งไหนนะเอาอยู่ฝั่งนู้น ไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ <laughs> เรียบร้อยไปแล้ว น่าจะบีนะ น่าจะนะน่าจะเอาหมดเวลาชนะไหม เยี่ยม โอ้โห22ตัว ของเขาดีจริงๆ
เป็นไงกันบ้างกับ Man O War <laughs> สุดยอดจริงๆว่าไหมแต่ว่ามันมีข้อเสียนะนั่นก็คืออัตราการลั่นกระสุนของมันเนี่ยช้ามากอยู่ที่50คือถ้าเอาไปวิ่งระยะประชิดเนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะเพราะว่าบางทีเราอาจจะโดนพวก SMG เนี่ยลูดทีเดียวตายเลยก็ได้ <laughs> คือไม่ไหวหรอกเล่นในระยะใกล้อ่ะผมเลยอยากจะแนะนำว่าให้เล่นในระยะแบบว่ากลางๆเนี่ยน่าจะเหมาะที่สุดแล้วสำหรับตัวปืน Man O War โอเคถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวปืน Man O War หรือว่าถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม CallOfDutyMobile เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับผมในวันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมกำลังจะลงต่อจากนี้ด้วยนะครับผมและในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามากดติดตามเข้ามากดไลค์มันทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจและชื่นใจมากๆเลยครับผม <laughs> โอเคคุณผู้ชมในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม